หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจารย์มหาคมสันนะครับ นำน้ำปานะมานะครับ ให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างนะครับ แม่นบ่หรือนี่หือ โอ้ ที่โยมดอกบัวคู่มาถวายมา เขาเอิ้นหยังหือ ซื่อหือ ใส่เบิ่งอะนะ ผมเคยฉันนี่นี่ อาซูล่าแม่นบ่ครับ เครื่องดื่มอาซูล่านะครับ โยมด็อกเตอร์สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ ห้วย มันหลายกล่องเติบเด้ เพิ่นถวายมาแม่นบ่ ไม่รู้กี่กล่องนะครับ แต่ว่านะครับ มาถวายนี่ค่อยทยอยมานะครับ วันละกล่องเล็กกล่องเล็กนะครับ มาให้คณะช่างนะครับ เด้อนะ แกะให้เบิ่งเนี่ยมันเป็นขวดแนวใดมัน
24 กระป๋องครับ
นี่บ่ กล่องน้อยนี่มัน 24 กระป๋อง
มันเหมือนกับเอ็มร้อย
เครื่องดื่มอาซูล่านะครับนี่ น้ำปานะของคณะช่างนะครับ โอ้ นี่เนาะ นี่นะครับนี่ คุณโยมด็อกเตอร์สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ จากบริษัทดอกบัวคู่นะครับ พร้อมด้วยโยมบัณฑิตนะครับ ลูกหลานญาติพี่น้องถวายมานะครับ ให้พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อผู้ทำงานนะครับ แต่ว่าจำรสชาติบ่ได้แล้วล่ะ
คล้ายๆ เอ็มร้อยครับ
คล้ายๆ กับเอ็มร้อยเนาะ
ครับ
นะครับ กระตุ้น เป็นกระตุ้นแรงงานนะ กระตุ้นกำลังงานนะครับนี่
กำลังงาน
เด้อนะครับ พอดีแหละ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างนะครับ รูปละ 5 ขวดนะครับ
ห้ามดื่มวันละสามป๋องครับ
ห้ามดื่มวันละสามป๋องเนาะ เป็นเครื่องกระตุ้นนะครับ เพิ่มพลังงานนะแก่ผู้ทำงานนะครับนี่ แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ ปกติงานก่อสร้างนี้อากาศจะร้อนนะครับ ร้อนเป็นไฟเลยนะครับ เอาโทรศัพท์มาถ่ายภาพมันร้อนเกินไปนะครับ มันไม่ขยับเลยนะครับ เสียงก็ขาด ภาพก็กระตุกนะครับนี่ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นดีสบายนะครับนี่ <laughs> โทรศัพท์ก็สู้บ่ไหว ก็ได้ฮ้อนหลาย แต่มันบ่ทำงาน มันกระตุกไปเลยนะ นะครับ แต่โชคดีนะครับ โทรศัพท์อาจจะร้อน แต่ว่าคนใจเย็นนะครับ มีแต่คนใจเย็นๆ นะครับ <laughs> เด้อนะครับ ตีแบบนะครับ เทคานด้านบนนี่นะครับ ฐานพระพุทธรูปนะครับ ทำให้มาตรฐานนะครับ จะได้อยู่ในบวรพุทธศาสนาไปตราบนานแสนนานนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาว่านะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธสันติสุขไพศาลนะครับ ในวิหารนะครับ ตอนแรกนี่เลือกสถานที่เป็นจอมปลวกนะครับ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าโพนนะครับ โพนใหญ่ๆ นะครับ ก็เลยเลือกเอาสถานที่ตรงนั้นเป็นฐานเลยนะครับ ก่อปูนขึ้นไปแล้วก็สร้างพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่ทำวัตรสวดมนต์ประจำ ประจำปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ แต่องค์นี้นะครับนี่ สมเด็จพระพุทธโคดมนี่นะครับ พิเศษนะครับ สร้างฐานแบบมาตรฐานเลยนะครับนี่ เด้อ